สวัสดีครับผมเบลนะครับจาก Warantier Academy นะครับเดี๋ยวเนื้อหาวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับในการอ่านนะครับการอ่อนค่าแข็งค่านะครับของคู่เงินเนาะนะครับถ้าพี่ๆคนไหนอะครับที่สนใจในตลาด Forex หรือว่าอยากเทรดในตลาดเนี่ยครับสิ่งหนึ่งเลยที่ควรรู้นะครับก็คือวิธีการดูอ่อนค่านะครับแล้วก็แข็งค่าของคู่เงินนะครับเพราะสุดท้ายทองคำอะครับก็จับคู่กับ ยู เอส ดี อยู่ดีถูกต้องไหมครับ ยู เอส ดี เราก็ต้องรู้ว่าในช่วงเวลาตลาดนั้นๆนะครับมันอ่อนค่าหรือแข็งค่าอยู่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเจาะลึกกันในเรื่องของการอ่อนค่าแข็งค่าของเว็บไซต์ Finviz นะครับว่าเราจะควรเทรดหน้า buy หรือหน้า sell หรือควรจะ follow ตามเทรนยังไงนะครับแล้ว Finviz ช่วยหาจุดเข้าให้กับพี่ๆได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับไปกันครับ
สวัสดีครับมาครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาเนื้อเรียนกันในวันนี้นะครับนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าที่ Google ก่อนนะครับนะครับให้เราที่ Google ก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Google นะครับ แล้ว search หานะครับคำว่า Finviz ครับอ่า F I N V I Z อย่างนี้นะคะ Finviz Forex ก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเลือกที่ Finviz ตรงนี้นะครับอ่า Finviz Forex ตรงนี้นะครับอ่ะครับกดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้มาอยู่หน้านี้พอดีเนาะถ้าสมมติว่าใครที่เข้า Finviz ปกตินะครับ ให้เรากดเลือกที่ตรงนี้อีกหนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับนะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับนะมันก็จะขึ้นเป็นหน้า Forex อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นว่าอ่ะโอเคนะคะเป็นคู่เงินหลักนะครับ มีกี่คู่เนาะนะครับ แล้วก็คู่ไหนตอนนี้เป็นสีอะไรนะครับ ทีนี้นะครับใจความสำคัญนะครับ ให้เรามาดูที่ชาร์ตตรงนี้ครับอ่าให้เรามาดูที่ชาร์ตตรงนี้นะครับ ชาร์ตตรงนี้นะครับจะบอกอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะบอกว่าตัวไหนอ่อนค่าคู่เงินไหนแข็งค่านะครับ อันดับแรกนะครับมองตรงนี้นะคะว่าโอเค ถ้าฝั่งนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าคู่เงินตรงนี้แข็งค่าเห็นไหมครับ แต่ถ้าตราบใดที่เป็นตัวเลือกอ่าตัวเลขติดลบอย่างนี้นะคะเป็นสีแดงเนี้ยแสดงว่าคู่นั้นกำลังอ่อนค่าอยู่นะคะ แล้วก็ตะกี้มีจังหวะสวิตช์พอดี แสดงว่าคู่นั้นอาจจะแข็งค่าขึ้นมานิดนึงนะคะ หรืออ่อนค่าลงไปนะครับ คือชาร์ตตัวนี้ครับจะอัปเดตตามตลาดโลกเลยนะครับนะทีนี้นะครับวิธีการดูหรือวิธีการหาจุดเข้านะครับสำหรับคู่เงินเนาะอย่างเช่นคู่เงินนะครับอ่าเขาจะมีสองสกุลหลักถูกต้องไหมครับก็จะมีเป็นคู่หลักแล้วก็คู่รองใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นอย่าง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ตรงนี้ครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ตรงนี้ครับอย่างเช่นอ่ะ อี ยู อาร์ ครับก็จะเป็นคู่หลักนะครับ ยู เอส ดี ก็จะเป็นคู่รองนะครับทีนี้ครับวิธีการหาการเข้าออเดอร์ครับให้เราสังเกตแค่คู่หลักอย่างเดียวถูกต้องไหมครับนะครับว่าคู่หลักตอนนี้แข็งค่าหรืออ่อนค่านะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาดูในชาร์ตปกติเหมือนเดิมนะครับถ้า อี ยู อาร์ นะครับอ่อนค่า นะครับ อ่อนค่ากว่าคู่รองอ่ะคู่รองคือคือ ยู เอส ดี อะครับ แสดงว่ากราฟอะครับมีโอกาสเป็นเทรนขาลงนะครับ มีโอกาสเป็นเทรนขาลงเนาะ ทีนี้ครับวิธีการเข้าเทรดเนาะนะครับ ดูยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ Trading View นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปที่ Trading View สักครู่นะครับ นะคะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Trading View นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับจากคู่นี้นะครับ เรามองแล้วว่าโอเค อี ยู อาร์ คู่หลักนะครับ คู่หลักนะครับ อ่อนค่ากว่าคู่รองนะครับ แสดงว่ามีโอกาสลงนะครับ อ่ะทีนี้นะครับให้เราไปดูที่กราฟนะครับ แล้ว search หาคำว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อ่ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ให้เราเลือกคำว่าชาร์ตนะครับ แบบเต็มนะครับ อ่าทีนี้นะครับวิธีการเทรดนะครับ ถ้าเราจะใช้ Finviz ในการเทรดนะครับ ให้เราดูที่ time frame ห้า นาทีนะครับ ให้เราดู time frame ที่ ห้า นาทีนะครับ นะครับ ถ้าสังเกตจริงๆ ตอนนี้ครับ time frame ห้า นาทีอะครับ อ่ะตัว อี ยู อาร์ หรือ ยู เอส ดี อ่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อะครับ เป็นเทรนขาลงจริงๆ เห็นไหมครับ อ่า เป็นเทรนขาลงจริงๆ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมตีเส้น trend line ให้ดูนะครับ เป็นเทรนขาลงจริงๆ ก็คือเป็นเหมือนเป็น sideway down นะครับ แต่ยังไม่หลุดนะครับนะครับ เมื่อกราฟขึ้นมา test ตรงนี้เราก็อาจจะ test order เดอร์อ่ะ sell ได้อีกรอบหนึ่งถูกต้องไหมครับอ่ะทีนี้กลับมาในชาร์ตของเรานะครับ วิธีการเข้านะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ให้เรา follow หน้า sell ก่อน จังหวะนี้คือสวยเลยขึ้นมาติดเส้น trend line พอดีแล้วยังไม่ผ่านนะครับ เราสามารถ test order sell ลงมาได้นะครับ ให้เราดูแบบนี้อ่ะยกตัวอย่างอีกหนึ่งคู่นะครับ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งคู่เนาะ อย่างเช่นอ่ะคู่ที่ชอบเทรดกันเลยนะครับ นิยมเทรดกันเลยก็เช่น ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ เป็นสกุลเงินดอลลาร์จับคู่กับสกุลเงินเยนนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูคู่หลักนะครับ ให้เราดูแค่คู่หลักนะ คู่หลักนะครับ ยู เอส ดี อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ยู เอส ดี อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ยู เอส ดี แข็งค่ากว่า เจ พี วาย อ่า คู่หลักแข็งค่ามากกว่า เจ พี วาย นะครับ คู่หลักแข็งค่ากว่าคู่รอง อ่ะ ทีนี้ครับกราฟนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่า ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าคู่หลักเนี่ยแข็งค่ากว่าคู่รอง ถูกต้องไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูกราฟกันนะครับ อ่า เรามาดูกราฟกันเป็น ยู เอส ดี เจ พี วาย อ่า ใน time frame ห้า นาทีเหมือนกันนะครับ นะครับ อย่างจังหวะนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สามารถช้อน buy ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยในตาราง Finviz อะครับ ก็ยังแข็งค่าอยู่เห็นไหมครับ เป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจน เราสามารถ follow buy ไปได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกเทคนิคเนาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเป็น indicator หรือว่าเป็นตัว Finviz อะครับ ให้เรานะครับก่อนเราจะเทรดเนี่ยให้เราเข้ามาดูเทรนให้ชัดเจนก่อนว่าเทรนที่เราดูเนี่ยใน Finviz เนี่ยโอเค เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ เรานะครับดูก่อนดูเทรนก่อนนะว่ามันขึ้นตามที่เรา อ่าเขายังไงวิเคราะห์ไว้ไหมนะครับ ถ้าวิเคราะห์แล้วโอเคมันมีโอกาสที่จะขึ้นตามนะครับ เราสามารถ follow buy ตามได้เลยนะครับ แต่เราก็ต้องมีวาง เอส แอล หรือ ที พี ไว้ในใจถูกต้องไหมครับ อย่างเนี้ยสมมุติว่าถ้าผมตัดสินใจเข้าออเดอร์แบบนี้อ่ะถ้าหลุดโซนนี้ลงมาสัก สองถึงสามร้อย จุด หรือตรงนี้ก็ได้เป็นเส้นอ่าแนวรับที่เขาเคยลงมา test พอดีอย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะยอมก่อนถูกต้องไหมครับนะครับ วิธีการใช้ Finviz เบื้องต้นมีเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ไอตัวชาร์ตเนี้ยครับ มันจะปรับเปลี่ยนทุกประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วกัน หรือตามตลาดโลกเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะใช้เทคนิคนี้ในการเทรดอะครับ แนะนำเป็นเทรดสั้นนะครับ ใน time frame ห้า นาทีพอ แค่นั้นพอนะครับกำไรนะครับก็รีบเก็บได้เลย หรือว่า อาร์ อาร์ เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ เพื่อให้พอร์ตของเรามีการ management ที่ดีนะครับ ยังไงก็วันนี้ในเนื้อหาของ Finviz ก็จบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ